คือ การอยู่ตรงจุดสุดท้ายที่เป้าหมายอะที่เราจะไป ก็คือ มันไม่ใช่สัญญาเนี่ยมันลำบากทำให้จิตมันไม่ค่อย คือต้องไม่มีใจที่หนึ่ง
ค่ะ
ใจหมดเนี่ยหมด
ค่ะ
นี้ ใจจะหมดได้ ต้อง ไม่มีสังขาร
เจ้าค่ะ
ต้องไม่มีสังขารแล้วก็ ต้อง ไม่มีตัณหา
สังขารกับตัณหาค่ะ
วางสังขาร วางตัณหา เพราะสองอันนี้จะส่งมาหา ใจ
วิญญาณ
ใจตรงนี้ก็คือ ตรงผู้รู้ ก็คือจะมี อารมณ์ ของใจเนี่ยคือพอใจกับไม่พอใจ
เจ้าค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีสังขาร แล้วก็ ไม่มีตัณหามันจะไม่มีแรงกระตุ้น มาหา พอใจกับไม่พอใจ พอใจกับไม่พอใจก็จะวางตัวเอง นี่แหละสุดท้าย พอลงวางตัววางพอใจไม่พอใจ ส่วนเมื่อกี้นี้คือ วางสังขารดับสังขาร สังขารจะดับก็คือต้องมี
สติ
สังขารจะดับ สังขารจะดับอายตนะ อายตนะต้องไม่ส่งผลมาหา สังขาร ใช่ไหม
ต้องมีมรรค
ก็มีอริยมรรค
ค่ะ
และขณะเดียวกันไม่มาปลุกสังขาร
ค่ะ
ไอ้ตัวตัณหาก็ต้องไม่มาเสริมพลังให้กับ สังขารให้ฟื้นขึ้นมา
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ย มันแค่สงบระงับ ตัวสังขารแค่สงบระงับ ต้องให้สังขารเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของ ธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย คือธาตุสี่ แปรปรวนเป็นธรรมดา พอแปลเห็นแปรปรวนเป็นธรรมดา ตัว อายตนะที่สังขารคือตาหูจมูก ก็จะวางตัวเอง
ก็คือไม่โฟกัส
ไม่โฟกัสเพราะเห็นเป็นธรรมดา
เห็นเป็นธรรมดา ก็จะกลายเป็นมีเหมือนไม่มี ผัสสะมีเหมือนไม่มีทางอายตนะ
คือมันก็ไม่ภาษาอะไรไงเพราะว่ามันเห็นเป็นธรรมดา
เจ้าค่ะ
คือ ธาตุสี่แปรปรวนเป็นธรรมดา อายตนะจะหยุดทำไม เนี่ยอูจะเห็นว่า พอมาถึงตอนอย่างเงี้ย แล้วเรา มัน ความ สดชื่นของใจเนี่ย ที่ความละเอียดที่มันวางไม่พอเนี่ยมันจะเทศไม่เหมือนเช้า และเทศจับไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่ใช่ สัญญาสังขาร ถึงทำบทสูงๆเนี่ยต้องเฉพาะตอนเช้ามืด
ตอนเช้า
แล้วก็ถ้าอยู่ตรงนั้นก็ต้อง ไม่ฟุ้งซ่านกับอะไรเลย อยู่ตรงนั้นยาวมาเลยถึงแค่ไหนก็ได้อยู่ตรงนั้นปล่อยฟุ้งซ่านมาเลยหายไปแล้ว
ค่ะ หายละ
ยากเลยอย่างทำเลี้ยงลูกก็ จะให้ มีมรรคนี่ แทบไม่ได้เจอหลวงพ่อ <laughs> แบบ นอนไม่พอบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ค่อยไม่ได้เดินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาลงทุน <laughs> Labor Cost
ก็เอาเท่าที่ได้แหละ
เอาเท่าที่ได้
อย่างพี่อ๋าวอะค่ะแพมก็คิดว่าเขาอะ อืม เครียดไม่รู้ตัวเป็นกระเพาะ มันไม่หายสักทีแพมว่าเลยเดาว่าแบบน่าจะเกิดจากความเครียดมากกว่า เลยแบบ ไม่รู้
เดี๋ยวลองถ่ายทอดไอ้ที่เทศเมื่อเช้า
คิด อืม
ให้กับผู้ให้เขาไป
อืม
แต่ไป อย่าเพิ่งแจกออกไปเพราะเราเทศอีกก็ไม่ได้ <laughs> คือถ้าจิตมันใสมันจะเห็นหมด
ค่ะ
ตอนนี้มันก็จะจับไม่ได้
อืม แอนรู้ไหมคะว่าหลวงพ่อมาเนี่ย
พรุ่งนี้เขาจะมามั้ง
พี่แอนเป็นไงบ้าง
คือถ้ามาตอนสายๆอย่างเงี้ยคุยธรรมก็คุยไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้ละ
มันก็จะติดอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขึ้นไปที่ปูโอด
มัน
ต้องบอกเขาไงว่าต้องมาเช้า
หลวงพ่อ